สวัสดีครับ แล้วเรามาดูข้อเสียอีกข้อหนึ่งข้อเสียนะครับที่ผมเจอ เครื่องคือ ปุ๋ยใกล้หมดแล้วเนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ ปุ๋ยมันจะไม่ลงไปในท่อ ท่อเรา ก็ตัวนี้แก้โดยที่ว่า อาจจะต้อง เติม ปุ๋ยเท่านี้อาจจะต้องปุ๋ยเหลือเท่านี้อาจจะต้องมาเติมปุ๋ยนะครับ จะให้หมดเกลี้ยงไม่ได้นะครับ ถ้าปุ๋ยเหลืออย่างเงี้ยเราก็เก็บไว้ใช้ต่อ ก็ไม่ถือว่ากับเสียหายนะครับ ก็โอเคยอมรับยอมรับได้ แต่ปุ๋ยเท่านี้มันก็ปั่นไม่ลงแล้วเพราะว่าปุ๋ยมันไม่มี ลงไปในท่อนะครับ ครับ สุดยอดปุ๋ยเราใช้งานเยี่ยมมากเลยครับ ตกเฉลี่ยหลุมละสามวินะครับ สามวินาที ต่อหลุมต่อหนึ่งหลุม เดี๋ยวเรามาดู ที่เราใส่ไปนะครับ เนี่ยนะครับใส่ไปเดี๋ยววัดดูเห็นไหม ปุ๋ยแทบจะไม่ค่อยเห็นเห็นนะปุ๋ยข้างใน มาดูหลุมต่อไปนะครับ ฝังกบนะครับฝังกบ ไม่ต้องรอฝนก็ได้นะครับแต่ที่จริงๆแล้วการใส่ปุ๋ยปุ๋ยนี่ควรรอฝนนะครับเพราะว่า ดินจะได้ชุ่มๆหน่อยเวลาเราเสียบมันเนี่ยก็จะเสียบง่าย พอมีฝนและดินชุ่มๆหน่อยเนี่ย มันเราก็จะ ได้รับสารอาหารทันทีนะครับ โอเคสวัสดีครับ